เคยสงสัยไหมครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา บางคนบอกว่าความรัก บางคนบอกว่าความฝัน แต่สำหรับผมนั้นครับ คือการดูแลตัวเองครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่กล้าพูด นั่นก็คือโรคเอดส์ครับ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด และที่สำคัญเราสามารถป้องกันมันได้ง่ายกว่าที่คิดมากๆเลยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด เอดส์ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่เราต้องมาทำความเข้าใจไปด้วยกัน ก่อนอื่นเลย เราเข้าใจกันก่อนว่าเอดส์คืออาการป่วยที่เกิดจากเชื้อ HIV ซึ่งไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของเรา แต่จำไว้ว่าการมีเชื้อ HIV ไม่ได้เท่ากับว่าการที่เราเป็นเอดส์ในทันที เพราะเราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันเวลา แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากเชื้อ HIV ได้อย่างไร วันนี้ครับผมมี 3 วิธีง่ายๆที่อยากให้ทุกคนจำไว้ครับ 1. ถุงยางอนามัย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือมีความสัมพันธ์แบบใด ถุงยางอนามัยเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการมีเพศสัมพันธ์ มันไม่เพียงแต่การป้องกันแค่การตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ แต่ยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมถึงเชื้อ HIV ด้วยครับ 2. ตรวจเลือดเพื่อสุขภาพของตัวเอง การตรวจเลือดเป็นเรื่องปกติและเป็นสิทธิส่วนของบุคคลที่ควรทำอย่างน้อยปีละครั้ง เพราะการตรวจเลือดจะทำให้เรารู้สถานะของตัวเอง และสามารถวางแผนชีวิตได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญคือรู้เร็ว รักษาเร็ว ปลอดภัยทั้งตัวคุณและคนรอบข้างครับ เข้าใจและการใช้ยา PrEP ถ้าคุณมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV เช่น มีคู่นอนหลายคน ยา PrEP คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อได้สูงมากครับ มันคือยาทานก่อนมีความเสี่ยงที่จะทำให้เชื้อไม่สามารถแพร่กระจายในร่างกายได้ และสุดท้ายนี้ครับจำไว้ว่าความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด การป้องกันโรคเอดส์ไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ถุงยาง ไม่ใช่แค่เรื่องของการตรวจเลือด แต่มันคือการเปิดใจ เปิดใจที่จะพูดคุย เปิดใจที่จะยอมรับ เปิดใจที่จะไม่ตัดสิน ผู้ติดเชื้อ HIV ก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องการกำลังใจและความเข้าใจ ไม่ใช่การถูกตัดสินหรือรังเกียจ เพราะสุดท้ายแล้ว เอดส์ไม่สามารถติดต่อได้ผ่านการสัมผัส กอด หรือใช้ชีวิตประจำวันร่วมกัน มาเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนทัศนคติเพื่อสังคมที่ปลอดภัยและน่าอยู่ไปด้วยกันนะครับ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วคุณจะปลอดภัย ขอบคุณครับ